Hey you พร้อมยัง Are you ready? โอเค
A.
A ถูกต้อง ต่อไป
B.
B ถูกต้อง ต่อไป
C.
C ถูกต้อง ต่อไป
D.
ฮะ
เอะไข่
เอไข่ เอไข่ตัวอะไรอ่ะ A B C D E ตัวอะไร
E เอะไข่
โอ E A ไข่ถูกต้อง ต่อไป
H ม้า
H horse
ฮอน
ต่อไป
ตะเลงตังตะเลง F ปลา
ปลาอะไรอ่ะ อะไร fish
ฟรีน
ต่อไป <laughs> ไม่รู้แน่ๆ ตัวอะไรดูดูดู ได้เปล่า ได้เปล่า วิ่งไปดูเฉลย ไปดูเฉลย <laughs> เอาให้ชัวร์ เอาให้ชัวร์
เสือ
ตัวอะไร เสือภาษาอังกฤษว่า
Lion
เฮ้ย lion ไหนไทย
Tiger
โอเค ต่อไป เอาละ ตัวนี้อะไร อะไรท่องได้
L
L ตัวอะไร ตัวอะไร
Lion
Lion แปลว่า
Lion
สิงโต
สิงโต
ต่อไปอ่ะตัวนี้ไม่ได้แน่ๆเลย
Q
Q Q ตัวอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ ตัวนี้ล่ะ
M
M ต่อไป
Monkey
Monkey ตัวนี้
Zebra
Zebra มาตัวอะไร
บา
ม้าลาย ต่อไปตัว นี่ดีกว่า ตัวนี้ไม่รู้แน่เลย
R Rabbit
Rabbit Rabbit คือตัวอะไร
กระต่าย
โอเค ตัวเนี้ย
U ร่ม
U umbrella
Umbrella
yes ต่อไปตัวนี้
คือร่ม Y
Y Y อะไร
โยโย่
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 Y โยโย่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
ของเราชแนล
ฮะ
ของเราชแนล
S Snail แปลว่าอะไร
ชแนล
ตัวนี้
พี่
พี่ ต่อไปโอ้ยระวังตัวเนี้ยตัวนี้ไม่รู้แน่ๆตัวนี้ล่ะ
เจ
เจ ต่อไป
อะไรไม่รู้
สุดท้ายแล้วตัว นี่แหละนี่แหละไม่รู้แน่ๆ
ไม่รู
ไปดูดิ
้
ไล่ไล่ไล่ ตัวอะไร
คิง
คิงปรบมือ